สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Ragnarok Origin สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับการ์ดนั่นเองนะครับเพราะว่าในเกม Ragnarok เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับว่าการ์ดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่เป็นความเก่งของตัวละครหรือว่าเป็นไอเทมที่เอาไว้แก้ทางกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใน Origin สองจุดศูนย์ เนี่ยเดี๋ยวเรามารู้จักเรื่องของการ์ดกันนะครับว่ามันมีช่องทางได้รับยังไงบ้างหรือว่ามันมีระบบอะไรเกี่ยวกับการ์ดบ้างนั่นเองนะครับอ่ะก่อนอื่นเริ่มต้นกันที่เรื่องของการได้รับการ์ดมาแล้วกันนะครับก็สำหรับผมเนี่ยที่ได้ลองเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็แบ่งออกเป็น ห้า ข้อหลักๆนะครับที่จะทำให้เราได้การ์ดมานะครับอย่างแรกนะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับก็คือการฟาร์มนั่นเองนะครับซึ่ง monster แต่ละตัวในเกมนี้เนี่ยก็จะมีการ์ดเฉพาะตัวของเขานะครับที่สามารถที่จะ drop ได้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมฮะอ่าแล้วก็จะมีการแบ่ง tier ของการ์ดต่างๆเป็นการ์ดสีเขียวนะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบการ์ดสีฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะมีเนี่ยเห็นไหมหรือว่าถ้าเกิดเป็นการ์ดระดับสูงๆเลยเนี่ยก็จะเป็น tier ที่เป็นสีม่วงแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่าก็สามารถที่จะฟาร์มหาการ์ดต่างๆของ monster ได้นะครับผมแล้วก็ความพิเศษของ Ragnarok Origin สองจุดศูนย์ เนี่ยก็คืออ่าเขาจะมีเรื่องของการการันตี drop การ์ดนั่นเองนะครับในกรณีที่เราแบบว่าดวงซวยมากๆแบบว่าโอ้ฟาร์มตัวนี้มาเป็นเดือนแล้วยังไม่ drop เลยนะครับเขาก็จะมีหลอดการ์ด drop progress ให้เรานะครับคือถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้หลอดตรงนี้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยการ์ดก็จะ drop แบบการันตีเลยนั่นเองนะครับซึ่งความยากของหลอดตรงเนี้ยที่มันจะขึ้นเนี่ยขึ้นอยู่กับระดับการ์ดด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นการ์ดระดับสีม่วงเนี้ยก็คือขึ้นยากมากครับอันนี้ผมฟาร์มมาหลายหมื่นตัวแล้วก็ยังได้แค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการ์ดที่แบบว่าเป็นระดับที่ไม่ได้เป็นแบบสีม่วงอ่ะมันก็จะขึ้นง่ายกว่านั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ tier ของการ์ดด้วยนั่นเองนะครับอ่ะแล้วสมมติว่าเอ้ยถ้าเกิดว่า monster ที่เลเวลห่างมากๆเราแบบว่าเออเราอยากกลับไปฟาร์มหาการ์ด pulling อะไรอย่างนี้นะสมมุตินะครับผมอ่ะ material benefit เนี่ยเขาอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราเลเวลร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะสามารถกลับมาฟาร์มการ์ด pulling ได้ไหมต้องตอบตรงนี้ว่าได้ครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาบอกไว้เลยนะครับว่า the card drop rate will not affect by the material drop rate นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการ์ดเนี่ยคุณจะมาฟาร์มเวลห่างอะไรยังไงก็ได้เลยนะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเวลาคุณอ่าสมมุติว่าเป็น skeleton worker ที่นิยมมากๆนะครับสมมุติว่าผมฟาร์มไปได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอยู่ดีๆมัน drop เนี่ยอ่าหลอดตรงนี้นะครับก็จะถูก reset นั่นเองนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันก็จะมี โอกาสที่เราจะได้ก่อนที่หลอดมันจะเต็มนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับหรือว่าวิธีแรกนะครับที่เราจะสามารถได้รับการ์ดมานั่นเองนะครับนั่นก็คือการฟาร์มนั่นเองนะก็ถือว่าโอเคนะที่แบบว่ามันมีเรื่องของการันตีอ่ะเพราะว่ามันจะได้แบบเออในในที่สุดฉันก็จะฟาร์มถึงแล้วก็ได้การ์ดสักทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าฟาร์มไปเรื่อยๆสามเดือนไม่ drop อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะเซ็งใช่ไหมครับอ่ะโอเคครับ วิธีที่สองนะครับสำหรับ Ragnarok Origin นะครับที่จะหาการ์ดได้ก็คือ Wishing หรือว่าการสุ่มกาชานั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีกาชาในส่วนของการ์ดด้วยนั่นเองนะการ์ดตรงนี้เนี่ยก็จะมีการแบ่ง tier ของการ์ดนะถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดแบบระดับทั่วไปการ์ดแบบถูกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มันก็จะ ใช้ค่าใช้จ่ายหรือว่าเหรียญแมวต่างๆที่ถูกหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย บัตรกาชาการ์ดต่างๆเพื่อนๆก็สามารถหาได้ภายในเกมไม่ว่าจะสายฟรีสายเติมก็สามารถหาได้ไม่ยากนะครับแล้วก็สามารถเปิดได้ ยี่สิบ ครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็ต่อไปจะเป็น Advanced Card นะครับก็จะใช้ตั๋วที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ใช้ค่าเงินเหรียญแมวนะครับผมซึ่งก็จะเป็นค่าเงินที่เราจะต้องเติมเงินเข้ามาในนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่ ได้การ์ดระดับสีม่วงเลยนะครับถ้าโชคดีจริงๆก็จะได้การ์ดพวกนี้ไปนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยถ้าเราแบบว่าเฮ้ย เปิดตู้แล้วมันเกลือมากฉันอยากได้การ์ดวัวอยากได้การ์ด Hydra ไปตบคนอะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะ redeem ได้นะครับในกรณีที่เราแบบว่าเปิดการ์ดเยอะจริงๆนะครับเราก็สามารถที่จะเอาเหรียญเขียวเนี่ยมาแลกได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเหรียญเขียวเนี่ยมันจะได้มาจากการที่เราเปิดการ์ดนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้เลยเนาะ ไล่ๆมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เหรียญเขียวหนึ่งเนี่ยประมาณถ้าเปิดแบบว่า สี่พันห้าร้อย แมวตรงนี้นะครับจะได้เหรียญเขียวประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ การ์ดที่ระดับสูงๆจะมี ห้า ใบนะณ patch ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับก็จะมีฮอนมี Hydra Skeleton Worker แล้วก็วัวนั่นเองนะครับจะใช้ ห้าพัน เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะแพงมากๆถ้าเพื่อนๆจะค่อยๆสะสมมานะก็ได้อยู่แต่มันนานมากๆถ้าไม่ได้เติมอัดจริงๆนะครับนี่ก็คือวิธีที่สองที่เราจะได้การ์ดมานั่นเองนะครับวิธีที่สามนะครับก็คือเรื่องของตลาดนะครับผมอ่ะตลาดก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะได้การ์ดมานั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีการ์ดต่างๆที่เป็นระดับสีเขียวแล้วก็สีฟ้าเนี่ยมาขายให้เราด้วยนะครับผมอ่ะก็สามารถดูได้ว่าเฮ้ย การ์ดไหนเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับผมราคาลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบอกหมดนะครับส่วนการ์ดไหนที่ได้รับความนิยมอย่างเช่นการ์ดที่ผมปักหมุดไว้ตรงนี้อ่าก็จะต้องมาแย่งกันดึงตามช่วงเวลาของเกมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางหาการ์ดนั่นเองนะครับโดยใช้เงินเซนีนะครับหรือว่าเป็นเงินที่เราสามารถหาได้ในเกมจากการขายการ์ดหรือจากการที่เราไปร่วมกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับในตลาดเนี่ยก็จะมีเรื่องของการประมูลนะถ้าเกิดเป็นการ์ดระดับสีม่วงนะครับมันจะเข้ามาอยู่ในส่วนของประมูลซึ่งเราก็จะต้องเสนอราคาตามที่เราพอใจไปนะครับผมแล้วก็สามารถเอา auto bid ได้ด้วยสมมุติว่า ตอนนี้ Goblin Archer อยู่ที่แสนสองแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราจะ bid สู้ไปจนถึง สองแสนเนี่ยอ่าถ้าเกิดว่าไม่มีใคร bid เกิน สองแสนเนี่ยเราก็จะได้การ์ดไปนั้นไปนั่นเองครับผมหรือว่าจะ bid แบบ manual ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยนะการ์ดม่วงก็จะใช้วิธีการประมูลแย่งกันนั่นเองนะครับใครเงินมากกว่าก็ได้ไปอะไรประมาณนั้นนะนี่คือวิธีที่สามนะครับผมวิธีที่สี่นะครับจะเป็นวิธี การใช้ เอ็น พี ซี Card Redemption ตัวนี้เลยนะครับผมอ่ะเข้ามาดูครับ มันจะมีให้แลกการ์ดต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ มันจะมี Blue Card Redemption แล้วก็ Advanced Blue Card นะครับอ่ะมาดู Blue Card ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันจะใช้เป็นตัว Precious Card Fragment นะครับในการแลกนั่นเองนะครับ คือเราถ้าเราสะสมตัวนี้มาได้ครบ เราก็จะสามารถแลกการ์ดต่างๆ ที่เราเอ้ยต้องการหรือตรงสายเราได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นการ์ดที่สูงๆหน่อยอันเนี้ยอาจจะต้องรอเลเวลของเราถึงก่อนนะครับ อย่างใบเนี้ยต้องเลเวลเจ็ดสิบเก้าใบนี้ต้องเลเวลแปดสิบห้า อะไรแบบนี้นะครับ ถึงจะแลกได้นั่นเองนะครับอ่าส่วน Advanced นะครับ ก็จะเป็นการ์ดที่อ่าดีขึ้นมาหน่อย เป็นพวกการ์ดที่แบบตีเผาตีธาตุแรงขึ้นอะไรเงี้ย ก็จะใช้จำนวน Fragment ที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดต่างๆให้แลกตรงนี้เห็นไหม มันก็จะใช้ ยี่สิบ ใบ ถามว่าเจ้า Fragment ตัวนี้หาจากไหนนะครับ แรกๆเนี่ยเราจะหาจากหอได้ในการผ่านครั้งแรก แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้จาก Quest รายวันตรง Daily ตรงนี้นะครับ อ่า ถ้ามาตรงตรง Reward ตรงเนี้ย ถ้าเราเก็บไอตัวหิน Gem Fragment เนี่ยได้ครบ สาม อันนะครับ เราจะแลกเจ้า Precious Card Fragment ได้ หนึ่ง อันนั่นเองนะครับ ผมก็ลุ้นเอาจากการทำ quest ทุกๆวันนะครับ ถ้า quest ของคุณมาลงตรงนี้ได้ คุณก็จะได้ตัวนี้ไวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปแลกได้นั่นเองนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อคุณเก็บครบ สิบ ครั้งเนี่ยมันจะเป็นการ random นะครับ ผมแนะนำว่าให้เอาแบบ Precious Card Fragment ดีกว่า เพราะว่าผมเคยแลกอันนี้แล้ว มันก็ <laughs> มันก็สุ่มนะครับผม มันก็สุ่ม เพราะว่ามันมีโอกาสน้อยมากๆนะครับที่จะได้การ์ดม่วงนั่นเองนะครับผม อ่าก็อันนี้ก็คือวิธีที่สี่นะครับ วิธีสุดท้ายแล้วกันนะที่ผมยกมาเนี่ยก็คือการเอ่อเอาเหรียญตรงนี้นะ Blue Coin กับ Purple Coin สองเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่เราได้จากการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกับกิลด์กิจกรรมกับเพื่อนไปล่าบอส หรือว่า Level Up ค่าพลังของเราถึงอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้พวกเหรียญพวกนี้มานะครับ จากหลายช่องทางมากๆเลยเห็นไหมอ่า ตรงนี้เนี่ยพอเราเก็บครบนะครับ ถ้าเป็นเหรียญฟ้าเนี่ยสามสิบ เหรียญนะครับ คุณจะสามารถมาแลกเป็นการ์ด Ordinary Card Book ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีโอกาสเปิดได้การ์ดดีๆด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับขั้นม่วงนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น Purple Purple Star เก็บให้ครบ ห้าสิบ อัน คุณก็จะได้แลกเป็น Rare Card Book นะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะออกไปถึงการ์ดม่วงเลยนะครับผม แล้วก็ไม่มีทางออกการ์ดสีเขียวด้วยนั่นเองนะ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้เจ้า สามสี่ ใบตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็คือ ห้า วิธีหลักๆนะครับ ต้องบอกว่า ห้า วิธีหลักๆ เพราะว่าจริงๆแล้วการ์ดเนี่ยมันยังมีแบบอ่ะจากกิจกรรมบ้าง หรือว่าจากการลุ้นโชคของกิจกรรมในเกมเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็มีโอกาส หรือว่าช่วงแรกๆของเกมเนี่ย เกมก็จะแจกให้เราจาก achievement โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอ่าเราทำสำเร็จครั้งแรกเขาก็จะแจกการ์ดนั่นเองนะครับ แต่ว่า ห้า วิธีที่ผมพูดไปเนี่ยเป็น ห้า วิธีหลักๆแล้วกันนะครับ ของเกมนี้ที่เราจะใช้กันไปยาวๆยันเกมปิดเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ ระบบการ์ดเกมนี้นะครับผมก็เรื่องของการถอดใส่เนี่ยก็จะง่ายมากนะครับผมเพราะว่าเราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้เลยไม่ต้องไปที่ เอ็น พี ซี หรืออะไรเราอยากสลับตอนไหนก็สลับได้ไม่ได้มีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับสมมติว่าผมอยากจะเปลี่ยนเป็นการ์ดสตูปผมก็เปลี่ยนปุ๊บแบบนี้ได้เลยนะครับอ่าเราลงหออยู่เราอยากเปลี่ยนการ์ด กดได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับอ่าเนี่ยสลับปุ๊บปั๊บอ่าเราจะไปตีคนกันคนอ่าก็ใส่ไปอย่างเงี้ยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนการ์ดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอิสระแล้วก็ง่ายมากๆทำที่ไหนก็ได้อยู่ข้างนอกอยู่ตาม map อยู่ใน พี วี พี อะไรเงี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับผมอ่ะแต่จะมีอีกระบบหนึ่งนะครับที่เอ่อต้องบอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับเกี่ยวกับการก็คือการโปรโมทการ์ดหรือว่าการ awake การ์ดนั่นเองนะครับสำหรับการ awake การ์ดนะครับก็จะมีสองหัวข้อหลักๆก็คือจะมี awaken กับ promotion นะผมไม่แน่ใจว่าเข้าเซิร์ฟ C มาเนี่ยเขาจะใช้ศัพท์ว่าอะไรนะครับ ในส่วนของ awake เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเรากด awake ตรงนี้ไปสมมติว่าผมอยากจะ awake card Deviling เนี้ยถ้าเรากด awake ไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถขายได้กรณีที่เป็นการ์ดเขียวหรือการ์ดฟ้านะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะ awake ก็ลองคิดดูก่อนว่าเฮ้ยการ์ดใบเนี้ย อาชีพเราหรือตัวเราจะใช้ยาวๆไหมหรือว่าเอ้ยเดี๋ยวฟาร์มตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ขายละอ่ะสมมุติว่าเป็นการ์ดธาตุลมแล้วกันนะแบบเอ้ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ยาวอ่ะเราก็คงคงแบบใช้แค่ตีธาตุลมแล้วเราก็ขายทิ้งอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ต้อง awake แต่ถ้าใบไหนที่แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าการ์ดเนี้ยเราจะใช้ยาวๆแล้วเราอยากอัปเกรดความสามารถของการ์ดใบนั้นเนี่ยเราก็สามารถกด awake ได้เลยนะครับผมอ่ะพอ awake ปุ๊บเนี่ย พอเรา awake ปุ๊บเนี่ยเราจะเสียจิ๊กซอว์นะครับซึ่งจิ๊กซอว์ตัวนี้ต้องขออธิบายเพิ่มเติมว่ามันจะได้จากการย่อยการ์ดนะครับถ้าการ์ดไหนที่เราแบบว่ามันห่วยๆมันไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยก็สามารถย่อยได้เหมือนกันนะครับอ่ะพอ awake ปุ๊บมันจะเข้ามาอยู่ในหน้านี้อ่านี่คือ list การ์ดที่ตัวละครผมได้ awake ไปหมดแล้วนะครับตรงนี้นะครับอ่าซึ่งการ awake การ์ดเนี่ยมันก็จะทำให้การ์ดแต่ละใบเนี่ย มีอ่าความสามารถที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะก็อันเนี้ยพอเรา awake เสร็จปุ๊บ มันจะมีให้เราทำนะครับอีกสามขั้นหลักๆด้วยกันนะครับก็คือจะมีเลเวลห้าเลเวลสิบเลเวลสิบห้าซึ่งตามเลเวลตรงเนี้ยมันจะเพิ่มความสามารถให้การ์ดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะการทำขั้นตรงนี้นะครับผมก็อ่ะ เลเวลหนึ่งถึงสี่เนี่ยเราจะใช้จะจะเป็นพวกตัวจิ๊กซอว์นะครับในการปลดเลเวลนั่นเองนะครับแต่พอถึงเลเวลห้าเลเวลสิบเลเวลสิบห้าเนี่ยถ้าเป็นการ์ดฟ้าต่างๆเนี่ยเราจะต้องใช้เป็นตัวการ์ดของมันซ้ำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการมีการ์ดซ้ำเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับแล้วการ์ดแต่ละใบเนี่ยการ awake ก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นการ์ดหนอนแดงที่ความสามารถของการ์ดของเขาเนี่ยก็คือเปลี่ยนเกราะของเราเป็นธาตุพิษใช่ไหมอ่าแต่ว่าพอ awake มาเนี่ยถ้าเราอัพไปถึงเลเวลห้าได้ปุ๊บ อ่ะเราจะได้เลือด สามเปอร์เซ็นต์ อัพไปถึงเลเวลสิบเราจะได้ reduction ทั้งเวททั้งกายภาพ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้า ก็จะได้เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเออมันเลยทำให้การ์ดแต่ละใบเนี่ย เก่งขึ้นนะครับแล้วก็มีความสามารถมากขึ้นนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นการ์ดงูก็ได้นะครับการ์ดงูเนี่ย ตามหลักแล้วเนี่ย ความความสามารถเริ่มต้นของเขาเนี่ยคือไม่ได้มีอะไรมากก็คือการเพิ่ม M Attack แค่ ยี่สิบ หน่วยนะครับแต่ว่าพอเรา awake ขึ้นไปนะครับอ่าผม awake ไปครบ สาม ดาวปุ๊บเนี่ยความสามารถของการ์ดงูเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะครับอ่ะดูตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวดูตรงอุปกรณ์ที่ผมใส่อยู่ก็ได้นะครับว่าการ์ดงูเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วเป็นยังไงเห็นไหมฮะว่าจาก M Attack ยี่สิบ เนี่ยกลายเป็น หกสิบ แถมได้ M Attack อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ M Damage อีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากการ awake การ์ดเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งระบบที่สำคัญมากๆแล้วเราจะต้องหาการ์ดใบนั้นเนี่ยมาซ้ำหลายๆใบนะครับเพื่อที่จะทำให้มัน awake เต็ม สาม ดาวแบบนี้นะครับส่วน ใครที่เออถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ย ก่อน awake อ่ะมันไม่มีบอกเนี่ยว่าตรงเนี้ยมันมันได้อะไรนะครับผมเออคือในเกมครับเขาจะไม่ได้มีบอกนะครับว่าเฮ้ยถ้าเรา awake Deviling ไปแล้ว มันจะได้อะไรวะเออตรงเนี้ยเราก็จะต้องหากันเองนะครับซึ่งตรงนี้เราก็รวบรวมข้อมูลกันอยู่นะหรือไม่ก็อาจจะต้องเป็นการบอกต่อกันไปนะครับว่าเฮ้ยการ์ดแต่ละใบเนี่ยเฮ้ยฉันลอง awake ใบนี้แล้วว่ามันได้ไอ้นี่อยู่นะเออหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเป็นการพูดคุยกันไปเพราะว่าในเกมเนี่ยเท่าที่ผมหาดูแล้วมันไม่มีบอกนะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนั้นนะฮะอ่ะนี่ก็คือเรื่องของระบบ awake card นะครับซึ่งอพอเพื่อนๆเริ่มที่จะต้อง awake card แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องไปหาการ์ดมาย่อยด้วยนะครับเพราะว่าการย่อยการ์ดต่างๆเนี่ย นี่นะฮะ มันจะได้เป็นพวกจิ๊กซอว์แบบนี้เลยนะครับซึ่งมันก็จะค่อนข้างที่จะดีมากนะครับแล้วก็ อาจจะต้องมีการคำนวณเรื่องของความคุ้มค่าและดูจากราคาตลาดอีกทีนึงเพราะว่าบางตัวก็อาจจะย่อยได้แค่ยี่สิบใช่ไหมการ์ดเขียวบางตัวอาจจะย่อยได้สามสิบก็มีนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราอาจจะต้องใช้ความเคยชินก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราเล่นไปแล้วแล้วแบบเอ้ยทำไมการ์ดเขียวบางใบก็ยี่สิบบางใบก็สามสิบซึ่งการ์ดเขียวก็จะมี tier ที่แตกต่างกันด้วยนะครับการ์ดฟ้าก็จะมี tier ที่แตกต่างกันด้วยนะครับถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเราจะเริ่มจำได้ว่าเฮ้ยการ์ดใบนี้มันเป็น tier ต่ำการ์ดใบนี้เป็น tier สูงนะครับแล้วก็ซื้อมาย่อยดูราคาเปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยฉันซื้อ สี่พัน ย่อยได้ยี่สิบกับอีกอันนึง ห้าพัน ย่อยได้สามสิบอันไหนจะคุ้มกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เราจะคำนวณกันในส่วนตรงนั้นที่หลังนั่นเองนะครับนี่เป็นเพียงแค่พื้นฐานเท่านั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ์ดต่างๆนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการได้รับการ์ดแล้วก็ระบบการ์ดต่างๆภายในเกม Ragnarok Origin สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับนี่เป็นพื้นฐานนะต้องบอกก่อนนะครับผมก็ใครที่กำลังศึกษาหรือสนใจเกี่ยวกับ Ragnarok Origin นะครับก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ